มาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนการงานของท่านครับเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าชาววันพุธกลางคืนเนี่ยไปมูฮะไปมูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ชาววันพุธกลางคืนดวงดีโชคดีมีความสุขเกิดความสำเร็จเกิดความสุขสมหวังนะครับทำอะไรก็ราบลื่นไหลปื๊ดแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสิ่งที่คิดที่หวังจะสมหวังสมความปรารถนาดังนั้นครับชาววันพุธกลางคืนครับจะประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความความดีงามในเรื่องของงานงานจะดีการค้าจะดีนะครับไม่ว่าคุณจะทำสาขาอาชีพอะไรการงานของชาววันพุธกลางคืนในสองสัปดาห์นี้ถือว่าดีครับแต่ว่าเรื่องการเงินครับระวังถูกโกงถูกหลอกระวังของมีค่าหายกลางค่ำกลางคืนทองเทิงโทรศัพท์ของมีค่าอะไรก็ตามสำหรับชาววันพุธกลางคืนต้องระมัดระวังมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบปุบปับกระทันหันครับส่วนเรื่องของความรักครับคนโสดจะมีข่าวดีครับไม่ว่าคุณจะเล่นแอปหาคู่อะไรก็ตามคุณจะมีคนดีๆเข้ามาส่วนคนมีคู่การพูดคุยจะดีขึ้นและมีโอกาสซื้อของร่วมกันซื้อรถร่วมกันซื้อบ้านร่วมกันคิดกันให้ดีแล้วกันนะฮะใครที่อยากจะอยู่กันยาวๆก็ซื้อเลยนะฮะแต่ใครที่ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์มันจะระยะยาวไหมอันนี้ก็ต้องดูกันไปนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะฮะระวังความเครียดความวิตกกังวลไมเกรนไม่สบายชาววันพุธกลางคืนสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับนะโชคลาภมาจากบุตรบริวารและชาววันพุธกลางคืนมีโอกาสที่จะมีโชคนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคนะครับเลขนำโชคคือ สอง สาม แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด เก้า ศูนย์ ครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะครับแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลครับชาววันพุธกลางคืนมีโอกาสที่จะดวงดี happy มีความสุขสมหวังครับเดินทางมาถึงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะฮะเรื่องการงานครับนี่ครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าเพชฌฆาตงานที่ทำจะต้องละเอียดรัดกุมรอบคอบอย่าไว้วางใจจะจนใจเองนะครับอย่าไว้ใจคนจะจนใจเองไว้ใจลูกตาบอดหนึ่งข้างไว้ใจลูกจ้างตาบอดทั้งสองเพราะฉะนั้นชาววันพฤหัสบดีห้ามไว้ใจเด็ดขาดงานจะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องต้องแก้ไขและคนที่ทำงานเป็นหุ้นส่วนกันระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการบัญชีเรื่องของผลประโยชน์ต้องคุยกันดีๆนะครับเรื่องของการเงินครับมีเงินใหม่ๆเข้ามาเงินอาจจะเข้ามาไม่เยอะไม่แยะครับแต่มีเงินไหลมาเรียนวานะครับถือว่าดวงดีนะในเรื่องของการเงินมีเงินไหลมาเวียนมาดีครับเรื่องความรักท่านผู้ชมครับคนโสดนี่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาจีบเข้ามาคุยเข้ามาพูดเข้ามาเข้ามาให้ความสัมพันธ์ด้วยนะครับคนโสดเนี่ยจะเป็นเรียกว่ารักต่างวัยอาจจะเจอคนอายุเยอะหรือคนอายุน้อยก็มีโอกาสส่วนคนมีคู่ครับใครที่แต่งงานกันมาคุณอาจจะมีบุตรในเร็ววันนี้นะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับระวังกรดไหลย้อนโรคกระเพาะระวังกินเยอะกินเก่งระวังอ้วนระวังน้ำหนักตัวขึ้นช่วงนี้นะฮะกินอย่างกับพายุเลยนะฮะชาวพฤหัสนะ <laughs> ก็เบรกก็เบาด้วยก็จะดีมากครับระวังพวกคอเลสเตอรอลแล้วก็ระบบไขมันในเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งเบาหวานด้วยนะครับนะงานไปแล้วเงินไปแล้วความรักไปแล้วสุขภาพไปแล้วนะครับนั่นก็คือภาพรวมดวงครับถือว่าดีครับแล้วก็มีโอกาสพัฒนาตัวเองมากขึ้นได้มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆด้วยนะครับเรื่องของโชคลาภครับเขาบอกให้ขอพรกับองค์พระราหูท่านจะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์นะครับชาววันพฤหัสบดีเนี่ยอาจจะต้องมูในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะครับเลขนำโชคคือ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดหก ครับ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดหก นะครับย้ำนะฮะ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดหก หนึ่งหกแปด ก็ได้นะฮะถือว่าเป็นเลขดีด้วยนะจ๊ะนะแล้วก็อย่าลืมนะทำบุญนะทำบุญอะไรบ้างทำบุญสร้างพระทำบุญด้วยการสร้างองค์ทงองค์เทพนะครับแล้วก็ปล่อยปลาสักสิบตัวจะเสริมดวงให้กับชาวพฤหัสดวงดีโชคดีครับ